เท่าไงวะ
ตอนแกชี้มันมีท่อนหนึ่งที่ชี้ตรงนี้ทำไงนะ
ไม่ได้ชี้
ไออะไรวะสักอย่างนึง
ตึงมองแดนเซอร์ ตึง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 
ไม่ใช่ท่านี้ ท่านี้มันแบบอันเนี้ยแบบ
มันไปไม่สุด
มันไปไม่สุดมัน
ใช่มันกลัวไม่ทันจังหวะไม่เป็นไรเนาะ
มันดูแบบ
I just can't get you out of my head but your love is nothing at all. I just can't get you out of my head ต้องอยู่ค้างนานหน่อยใช่ไหม
เวลาค้างก็ค้างให้มันแบบ
โกรธแล้ว โอ้ยตกใจหมด
มีอะไรอีกวะ หลักๆก็ท่าเนี้ยที่เห็น คือมันแบบ
มันต้องแข็งแรง
มันเบามากคือท่าทุกอย่างตอนนี้มันแบบมันดูแบบปวกเปียกอะ
นั่นแหละมันไม่แข็งแรงไงความหมายอะ ไม่รู้ทำไมมันถึงไม่แข็งแรงอะ
มันต้องล็อกท่ามันต้องแบบ
ตั้งแต่ท่าเนี้ยปึ้ง ปึ้งปึ้ง ปึ้งปึ้ง
Your arm ที่เป็นท่าอันนี้คือแบบ ให้มันแบบ
อ๋อมันย้วยเกินไปใช่ไหม
มันดูแบบ
อ๋อใช่ใช่ดูแดนเซอร์ว่ะแดนเซอร์ต้องลุกขึ้น Your arm
เนี่ยถ้าแดนเซอร์ลุกขึ้นเรายิ่งจะต้องแบบให้มันดูแบบ Your arm แบบทำหน้าด้วยแบบ
Your arm Want you โอ้ท่านี้แหละเลื้อยไปด้วยแล้วร้องไปด้วยเนี่ยตายเลยอ่ะ Want you stay Want you stay ฮะ
Dynamic
อ๋อ
Stay.
Want you stay ไม่ได้
Dynamic Dynamic
ต้องแบบ Want you stay ไม่ได้อ่ะ
ได้ดิตะกี้ยังได้เลย
Want you stay
ครูเขาว่าไงบ้างอะ
มันจะเปลี่ยนไป Want you Want you
เสร็จแล้วมาตรงกลาง แล้วก็เสียบที่ขาไม้
อ๋อเสียบไม้
แค่เพียงช่วงหนึ่งที่ใจ
งั้นแกต้องไปเอาขาตั้งไม้มาซ้อมด้วย
And never
เธอยังจะอยู่ตรงนั้นตึกไม่มีใครดึงจะออก
ไม่จะเอามาเสียบพอร้องท่อนพีคใช่ไหม
ใช่แล้วพอไม่มีใครก็ดึง มันเป็นเสื้อแบบติดกระดุมเม็ดเดียว ผมไม่ค่อย
ไม่มีใคร
เออ
ป้าเข้าใจคนอารมณ์แบบว่ามันเจ็บจนแบบ
ไม่มีใคร
ไม่มีใคร ทำฉันให้ดี
มันต้องแบบ
เสื้อเขาแพงเลย
โแบบกอด
เขาให้ฉีก
ทรมานมากไม่มีใคร
แล้วใส่แค่เสื้อแล้วถอด
ไม่
มีใคร
แล้วไม่อะน้อง
ฮะ
ไม่อะ
มาอยู่อย่างนี้
เอาใหม่ไปเนส
ทำฉันให้ดีเดินมันดึงเสื้อ ถอดเสื้อตอนจบ
I just
หลอกใครไปทำตรงนั้นล่ะ
ตบนี่ด้วยถ้าตบด้วยแบบ
ลาลาลา
มันเยอะไปไหมไม่มีหรอก
ลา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 โอ้
ขอหน้าเซ็กซี่ขอหน้าเซ็กซี่
ไม่ขอเซ็กซี่ดิผมไม่เซ็กซี่เลยอะเซ็กซี่
เนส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 
เออไว้ยังทำเซ็กซี่เลยแกให้มันแบบ
ทำให้เป็นปากไม่ห้อยเหมือนโซ่
ตาแบบง่วงๆอ่ะ
ลาลาลา
ตาง่วงๆตาง่วงๆ
ลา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 
เออ
ลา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  I just can't get you out of my head boy แข็งแรงไหม
I just can't get you out of my
I just can't get you out of my head oh
ให้แบบ
my head
can't hit แบบ
Can't get you out of my head. Boy, your love is, boy, your love is all I think about. I just can't get you out of my head. Boy, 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 it's more than a day to think about. La la
Get think about อย่างงี้ได้แบบ think about ให้มันแบบ
Think about.
มันลำบากใช่ไหมเพราะมันแบบ
ใช่มันเหมือน
เพราะมันเหมือนแค่หัน
Think about
หันไปแบบแงะแล้วก็หันมาอย่างเงี้ย
You think about ต้องยังไง
เออถ้าชัดมันจะสวยกว่าแบบ
เป็นยังไงแบบ
My head boy you love is all I think about แบบ think about
I think about
ให้มันแบบปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยอย่าให้มันเป็นแค่แบบแงะ
You think about ได้ไหม
ประมาณนี้ประมาณนี้
ซ้ายไหมต้องไปตามไหม
ใช่
You think about You think about มันไม่จะหลุดไง
I heard
พยายามไม่ให้ไมค์
ต้องซ้อมไปด้วย
You think about ได้ไหมอ่ะ You think about every night ตอนนี้ฟรีสไตล์ไม่รู้จะทำท่าอะไรแล้วก็อยู่นิ่งๆไม่ได้
bye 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 ไม่ได้
Every night ว่าแล้ว
แต่ถ้าเงียวเหงาอันเนี้ยแบบเออให้มันแบบ
Just to be there in your arms. Won't you stay?
มั่นใจทำไปเลย เราแบ่งว่าหายใจได้
Won't you lay Stay forever and never and never and never. ดึงดึงดึง
ชอบเพลงใหม่มากเลย
เอาเลยนะ
ชอบเพลงมาก
เออชอบมันเจ้า เดี๋ยวเราอีกรอบ
โอเคโอเค
ป้าดูให้อีกรอบก่อน
ได้ได้
มันไม่ออกเข้าใจไหมมันคิดกับท่า
บ้า
ไม่
ก็อย่าไปแซว
I just can't get you out of my head. Boy, your love is all I think about. I just can't get you out of my head. Boy, it's more than anything to think about. La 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 la. I just can't get you out of my head. Boy, your love is ain't to think about. I just can't get you out of my head. Boy, it's more than anything to think about. Every night, every day, just to be there in your arms. Won't you stay? Won't you stay forever and ever and ever and ever? I just can't get you out of my head. I just can't get you out of my head. I just can't get you out of my head.
แฟดด้วย แฟดด้วย
ร้องร้องขอร้องขอร้อง แน่
ดีขึ้นกว่ารอบแรกไหม
ดีกว่าดีกว่าแต่
ดีกว่ารอบแรก
แบบปึ้งกว่านี้หน่อย
ต้องให้มันปึ้งกว่านี้
เออ
I just can't get you out of my head my head ก็เอาหน้าขึ้นหน่อยเนาะ My head.